ไม่น้ำไม่น้ำไม่น้ำนะร้านไปน้ำคุณจะเอารถคันนี้ไปมันีได้สองคนไม่ให้ร้านจีข้างในร้านลันไหนจะไปอ่ะบูตให้ร้านไ่น้ำมาร้านจะไปนะบูตุ้งมันีได้สองคนมึงเห็ดยังไงร้านไปร้านจะไปนะไอไปไปไปกลับไปไปน้ำเออพีมังขีไปอใจเลยมูต้ไม่น้อ รไปแล้วม่อยากไปไหนบ้างไม่อยากด้วนยนะนี่นะัน นายมาที่นี่ไม่ดูวุ่นวายนายมาที่นี่ไม่ดูไม่ดูนะนายมานายมานายมาสิไม่อยากเหรอตัวโอ้ยกระดิกหน่อยกระดิกหน่อย ไอ้ไหลานวานเนหานยังมาหลานยัเลนโุมบอกจหช่วนำผมาหลนัมาแล้วมาดูเนะลอมาดมาบบนี้นะอ้ยมาดูหลานยัไม่เกือบมาหนมเกือบเลยคุยังไม่ได้เข้าหตลาดม่ยอมพูดเลยว มึงเก่างามคนนี้กับได้ดูมึงใส่ไรส่อ้าานมันเืองานะใบตอมันจะรีบมนตัวมันทางเมืองเลยบูลมไงนมึงดี้่นไ่โ่บละครรานเดียวหละบัซื้อซื้อเกือบมันงามุนะา่เอาเอาี่น่เอาเอา่ะทบว่ารน